GPS Test Drive สนับสนุนโดย
ถ้าจะเรียกว่าทดสอบก็คงไม่ถูกนัก เพราะนี่คือครั้งแรกที่เราได้ทดลองขับรถหัวลากที่ Volvo Group ประเทศไทยจำกัด ได้เปิดโอกาสให้เรียนรู้และสร้างประสบการณ์แปลกใหม่ให้เราในครั้งนี้ถึง 3 คันด้วยกัน ได้แก่ FM 400 Dual Fuel CNG FMX และ FH โดยจัดขึ้นที่สนามแข่งแก่งกระจานเซอร์กิตจังหวัดเพชรบุรี งานนี้เลยจัดของหนักให้สะสมกับความอยากขับค่ะ ช่วงแรกมีการทดสอบความประหยัดเชื้อเพลิงจากกรุงเทพวิ่งไปที่เพชรบุรีโดยรถที่เติมเชื้อเพลิงต่างกัน ระหว่างน้ำมันอย่างเดียว กับรถที่เติมน้ำมันและเชื้อเพลิงผสมระหว่างดีเซลและ CNG ที่จะฉีดจ่ายเชื้อเพลิงทั้งสองชนิดร่วมกัน และจะตัดกลับมาเป็นเชื้อเพลิงดีเซลโดยอัตโนมัติเมื่อก๊าซ CNG หมดลง และดูปริมาณเชื้อเพลิงทั้งสองคันเมื่อถึงจุดบริการ ผลรถคันที่เติมเชื้อเพลิงทั้งสองชนิดประหยัดกว่าค่ะทำให้สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานได้สูงถึง 35% มาถึงช่วงขับเองบ้าง เริ่มจาก Volvo FMX รถออฟโรดคันยักษ์ น้ำหนักกว่า 9 ตัน ที่เน้นการใช้งานในเหมืองเป็นหลัก เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 4 จังหวะ 6 สูบแถวเรียง พิกัดความจุ 12,800 ซีซี 480 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด 2,400 นิวตันเมตร ที่ 1,050 ถึง 1,400 รอบต่อนาที ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ 6x4 หมายถึงล้อบังคับทิศทาง 4 ล้อหน้า ซึ่งแค่ขนาดใหญ่อย่างเดียวไม่น่าจะขับยาก แต่เรื่องของเรื่องก็คือ ปีนขึ้นไปแล้วเจอพวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้าย และส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา เดินหน้า 9 สปีด ที่ต้องขับลุยบนเส้นทางออฟโรดนี่สิคะ เราเริ่มทำความคุ้นเคยด้วยการสำรวจห้องโดยสาร และปรับตัวให้เข้ากับคอนโซลเตี้ยๆ อุปกรณ์อำนวยความสะดวก พวงมาลัยวงกว้างๆ วางต่ำ ปรับระดับสูงต่ำได้ เบาะนั่งที่นุ่มนวลนั่งสบายสำหรับคนขับ ตำแหน่งแป้นคลัตช์ แป้นเบรก และคันเร่ง หลังจากทุกอย่างพร้อม ความเร้าใจก็เริ่มขึ้น เมื่อเกียร์หนึ่งอยู่ในตำแหน่ง และค่อยๆปล่อยคลัตช์โดยไม่ต้องเติมคันเร่ง เพียงแต่ปล่อยให้แรงบิดมหาศาล 2,400 นิวตันเมตร พาร่างหนัก 9 ตัน เคลื่อนที่ออกไปเรื่อยๆ และเติมคันเร่งเบาๆ รอบเครื่องยนต์ขึ้นมาที่เกือบๆ 1,500 รอบต่อนาที และเปลี่ยนเกียร์ 2 ทันที รวมถึงในทุกๆเกียร์เมื่อรอบเครื่องยนต์ใกล้ 1,500 รอบ เนื่องจากแรงบิดสูงสุดนั้นจะมาเต็มเหนี่ยวแค่ราวๆ 1,400 รอบต่อนาทีเท่านั้น เพราะถ้าเลยไปกว่านั้นจะไม่เกิดผลอะไรทั้งสิ้นนอกจากการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง Volvo FMX คันนี้มีระบบ VEB ที่เรียกว่า Volvo Engine Brake ที่สามารถปรับได้ถึง3ระดับ ประมาณว่าถ้ายกคันเร่งอย่างเดียวก็หัวทิ่มกันได้ทำให้ต้องค่อยๆเลี้ยงคันเร่งเบาๆเพื่อเดินหน้าลงเนินชันด้วยเกียร์3ไหลลงอย่างช้าๆเพราะต้องเผื่อขวาไว้ให้มาก เนื่องจากเป็นพวงมาลัยซ้ายแถมยังมีแทร็กที่แคบจนบีบหัวใจจนเหงื่อแตกทั้งๆที่ห้องโดยสารเปิดแอร์เย็นฉ่ำยิ่งโดยเฉพาะการเลี้ยวขวาองศาแคบที่แทบจะเอาหน้าซ้ายรูดกำแพง เล่นจนสติแทบแตกเพราะหัวเก๋งหน้าสั้นทรงกล่องขับซ้ายบวกกับต้องเผื่อขวาเอาไว้เยอะๆเพราะแทร็กแคบทำให้มองเห็นกำแพงเตี้ยๆด้านหน้าได้อย่างชัดเจนเพราะมันใกล้มากเสียจนว่าถ้าเป็นรถปิกอัพแล้วก็ไม่กันชนก็ไฟแตกแน่นอน และในที่สุดก็ผ่านกำแพงไปได้ด้วยความเร็วแบบ super slow หลังจากใช้สมาธิจัดการกับความวุ่นวายในใจลงได้ในการหมุนพวงมาลัยตั้งองศาเพื่อผ่านจุดวิกฤตตรงนี้ไปให้เร็วที่สุด แค่ใส่เกียร์หนึ่งค่อยๆยกคลัตช์ให้รถเคลื่อนที่ไปทีละนิดก็ตื่นเต้นจนหัวใจแทบระเบิดละค่ะ ไปลุ้นในจุดต่อไปกับการกลับรถเมื่อสิ้นสุดทางขับขี่แต่กลับเจอของยากและไม่เคยทำให้ต้องใช้เกียร์ถอยถึงขนาดต้องใช้สองมือโหน ส่วนการถอยก็เหมือนรถทั่วไปเพียงแต่มุมมองมันเหมือนคุณกำลังถอยรถอยู่บนตึกสูงๆซึ่งหลังจากตั้งลำได้เสร็จก็ต้องขับผ่านจุดวิกฤตจุดเดิมอีกแล้วแต่คราวนี้ง่ายหน่อย เพราะโดนสอนมาเยอะในรอบแรกเลยทำให้ขับขี่เนียนมากขึ้น ใส่เกียร์3ปล่อยให้แรงบิดมหาศาลแบกตัวถังใหญ่ๆไต่ขึ้นเนินชันไปแบบสบายๆโดยการเติมคันเร่งไปที่ช่วงแรงบิดสูงสุดเท่านั้นเอง จากภารกิจออฟโรดก็มาลองของใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานกับ Volvo FM 400 CNG Dual Fuel ที่ใช้เชื้อเพลิงผสมระหว่างดีเซลและ CNG ที่จะฉีดจ่ายเชื้อเพลิงทั้งสองชนิดร่วมกันและจะตัดกลับมาเป็นเชื้อเพลิงดีเซลโดยอัตโนมัติเมื่อก๊าซ CNG หมดลงซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนเพราะครั้งแรกของการขับหัวลากเชื่อว่าหลายคนคงกังวลกับเรื่องเครื่องมากกว่า เชื่อว่าหลายคนคงกังวลกับเรื่องอื่นมากกว่า การปรับตัวครั้งนี้ง่ายกว่า เพราะอย่างแรกเลยคือห้องโดยสารอารมณ์เดียวกับ FMX แต่เป็นพวงมาลัยขวาและขับอยู่บนแทร็กกว้างๆของสนามแก่งกระจานเซอร์กิต พื้นฐานเครื่องยนต์ของ Volvo FM4 พื้นฐานเครื่องยนต์ของ Volvo FM 400 CNG Dual Fuel สเปคเหมือนกันแต่แรงม้าและแรงบิดน้อยกว่าโดยลดลงมาเหลือ 400 แรงม้าแรงบิดเหลือ 2,000 นิวตันเมตรที่รอบเท่ากัน ฟีลลิ่งการขับขี่ก็คล้ายๆคือต้องสับเกียร์เร็วเหมือนเดิมและดูเหมือนเร็วกว่าเดิมด้วยซ้ำบริการดุจญาติมิตรเพิ่มชีวิตที่สดใสใช้รถใช้ถนนด้วยความอุ่นใจไปไหนๆแบบสบายๆเมื่อเลือกทำประกันกับเราโดยบริษัทประกันภัยชั้นนำที่คุณต้องการ โทร 081-555-8741
สตาร์ทความสปอร์ตเร้าใจกับข้อเสนอมอเตอร์โชว์ ดอกเบี้ยต่ำ 0.33% ดาวเริ่มต้น 22,000 บาท ฟรีประกันภัยทุกรุ่น รีบเป็นเจ้าของสายพันธุ์สปอร์ตจากมาสด้าถึง 7 เมษายนนี้
เครื่องเสียงติดรถยนต์ Pioneer ไลฟ์สไตล์ใหม่ของความบันเทิง Non-Stop Music Style เทคโนโลยีแห่งปี 2012 Mixtag Pioneer
ขอเชิญท่านผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคเงินที่บัญชีรักป่าช่วยช้างเขาอ่างฤาไนจังหวัดฉะเชิงเทราบัญชีกระแสรายวันธนาคารกรุงไทยจำกัดเลขที่บัญชี 980-433-2469 สาขาศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา เราสัญญาเราจะดูแลช้างป่าของคุณตลอดไป
เข้มมันสะใจ ควิกรสต้มยำมันกุ้งควิกแสบแสบเข้าเส้น
เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ Isuzu D-Max V-Cross